สวัสดีครับ จากทูนเซอร์วิสนะครับ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูของแถมกันนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาว่าสเปคของเครื่องเป็นแบบไหนนะครับ มีของแถมอะไรบ้าง วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ พาลูกค้ามาดูเครื่อง แล้วก็มาดูของแถมนะครับ เริ่มเลยนะครับ ตัวเครื่องกลึงของเรานะครับ สามารถกลึงเกลียวได้ทั้งเกลียวนิ้วแล้วก็เกลียวมิลนะครับ รอบนะครับปรับได้ตั้งแต่ 50 ถึง 2,500 รอบนะครับ 50 ถึง 2,500 รอบนะครับ ตัวสวิตช์เป็นแบบ safety switch นะครับ จะมีแก๊กก่อนที่จะหมุนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนจากแบบรุ่นธรรมดามานะครับ จุดที่2นะครับ ตัว ระบบดิจิตอลนะครับ เป็นแบบ สัมผัสเร็วนะครับ มันจะตอบสนองกับความเร็วรอบเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งตัวเก่าจะเป็นสีฟ้านะครับ จะมีการตอบสนองกับความเร็วรอบนี่ต่ำกว่านะครับ ก็เลยเปลี่ยนดิจิตอลมาเป็นตัวสีแดงแทนนะครับ เป็นตัวหนังสือสีแดงแทนก็จะตอบสนองกับ ความเร็วรอบเร็วกว่านะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตัวนี้ เครื่องกลึงตัวนี้รุ่น WM 210V Top นะครับ มีส่วนไหนที่เปลี่ยนไปหลักๆบ้างนะครับ ก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เปลี่ยนจาก 850 วัตต์นะครับ อัปเกรดขึ้นเป็น 1,100 วัตต์ ตัวนี้แรงเหลือๆนะครับ กลึงเกลียวใช้เครื่องนานๆนะครับ กำลังไม่ตกนะครับ ใช้เครื่องได้ทั้งวัน นะครับแล้วอีกส่วนหนึ่ง ก็คือตัว safety guard นะครับ ตัวฝาครอบนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ กรณีที่เราเปิดฝาครอบเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ safety ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับเครื่องกลึงเล็กและสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ เปิดขึ้นนะครับ เครื่องจะดับทันที นะครับ ถ้าปิดลง ก็สามารถเปิดเครื่องได้ใหม่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ก็เครื่องทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ก่อนส่งมอบนะครับ เราจะ test ระบบเครื่องนะครับ ระบบสายพาน ระบบเฟืองนะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบการทำงานของเครื่องทั้งหมดนะครับ test กระทั่งตัวระบบเดิน auto นะครับ ว่าเดิน auto ได้สะดวกไหมปกติไหมตั้งแต่ท้ายยันหัวนะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ ทางร้านเราจะมีการ test ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ของเครื่องนะครับ พวกมือจับมือหมุนนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนจากเกรดธรรมดานะครับ มันจะหักบ่อยนะครับ ตัวสกรู เราเปลี่ยนมาเป็นแบบเกรดชุบแข็งนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ป้อมมีดนะครับ จาก M6 นะครับ เราเปลี่ยนเป็น M8 นะครับ ป้อมมีดจะใหญ่ขึ้น ทนแรงได้มากขึ้น รับแรงได้มากขึ้นนะครับ หัวเครื่องนะครับ หัวเครื่องขนาด 5 นิ้ว หรือ 125 มิลนะครับ รูทะลุของหัวเครื่องนะครับ 38 มิลนะครับ 38 มิลเต็มนะครับ รอบๆเครื่องนะครับ มาดูรอบๆเครื่องกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ สมบูรณ์นะครับ เราจะตรวจสอบทั้งหมดทั้งภายนอกภายในนะครับ ระบบเฟือง ระบบส่งกำลังนะครับ ปกติก่อนส่งมอบนะครับ เราจะเปิดเครื่องทิ้งไว้แบบนี้นะครับ อย่างน้อย 4 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เรามาดูของแถมกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ของแถมนะครับ มีคู่มือ 1 เล่มนะครับ มีฟิวส์ให้ 1 ตัวนะครับสำหรับเปลี่ยนนะครับ กรณีไฟตกไฟค้างนะครับ ไฟตกบ่อยๆฟิวส์อาจจะขาดได้ เรามีฟิวส์ให้ 1 ตัวสำรองนะครับ เอาไว้ไปดูตามร้านค้านะครับ ได้หมด ของแถมนะครับ ของแถมของเครื่องแดงตัวท็อปมีอะไรบ้างหลายคนถามมาเยอะมากเลยครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นชุดเวอร์เนียนะครับเวอร์เนียยี่ห้ออินไซด์อย่างดีนะครับ0ถึง150มิลลิเมตรหรือ0ถึง6นิ้ว ตัวที่2นะครับเป็นฟันกลับนะครับฟันกลับของหัวจับ5นิ้ว จับนอกจับในนะครับ จับได้หมด อันที่3นะครับเป็นเฟืองกลึงเกลียวนิ้วเกลียวมิล ตัวนี้กลึงได้ทั้ง2ระบบนะครับ ทั้งเกลียวนิ้วแล้วก็เกลียวมิล ตัวนี้เป็นทีชักของหัวเครื่องนะครับ ชุดนี้เป็นชุดด้ามมีดสวมเร็วนะครับ แถมให้อีก1ชุดนะครับ จะใช้งานสะดวกขึ้นมาก ต่อไปนะครับเป็น ยันศูนย์เป็นนะครับ ยันศูนย์เป็น1ตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ MT2 แล้วก็หัวจับดอกสว่านพร้อมประแจ1ชุดนะครับ ตัวนี้ เป็น ยันศูนย์ตาย แล้วก็แถม center drill ให้อีก1ตัว นะครับ ตัว หยอดน้ำมันนะครับของเครื่อง ชุดด้านล่างลงมานะครับ เป็นชุดประแจนะครับ เป็นทีชัก เป็นประแจ L แล้วก็เป็นประแจนะครับ ประแจนี่เป็นเบอร์ 14 กับเบอร์ 17 ใช้ common ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เดิน auto มาเรื่อยๆนะครับจนถึงหัวเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสับขึ้นก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ของแถมชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นนี้สำคัญครับชิ้นนี้สำคัญมาก ชิ้นนี้เป็นป้อมมีดนะครับ ป้อมมีดเพื่อใช้ในการกลึงชิ้นงานนะครับ แถมให้ทั้งหมด7ด้ามนะครับ มีมีดอะไรบ้าง มีมีดกลึงปอกกลึงปาดหน้านะครับ มีมีดตัดนะครับ มีมีดเซาะร่องนะครับ มีมีดกลึงเกลียว กลึงเกลียวนอกเกลียวในปอกนอกปอกในนะครับ ทั้งหมดนะครับ7ด้ามพร้อมประแจชุดหนึ่งนะครับ เรายังแถมชุดเม็ดมีดให้ด้วยนะครับ เม็ดมีดมี3แบบนะครับ เม็ดที่1เป็นกล่องสีแดงนะครับ เม็ดสีทอง จะเป็นชุดด้ามมีดทั้งหมด7ด้ามนะครับ จะมีให้ครบทุกชนิดเม็ดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าไปเลือกใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ กล่องที่2นะครับ ตัวนี้แถมไม่เป็นพิเศษนะครับจะแถมทั้งหมด1กล่อง ก็จะมีแบบ2เม็ดนะครับ เม็ดสีขาวนะครับ จะไว้กลึงอลูมิเนียมนะครับกลึงเงาอลูมิเนียม ส่วนเม็ดสีม่วงนะครับ จะไว้กลึงเหล็กกลึงสแตนเลสนะครับ เม็ดสีทองเนี่ยก็สามารถกลึงเหล็กได้นะครับ แต่กลึงสแตนเลสไม่เหมาะครับ เราจะใช้เม็ดสีม่วงในการกลึงสแตนเลสนะครับ แต่การกลึงสแตนเลสเม็ดสีม่วงเนี่ยจะสามารถกลึงเหล็กได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดด้ามมีดนะครับ แล้วอีกจุดนึงครับมีกล่องใส่เครื่องมือให้1กล่องนะครับ นี่คือของแถมทั้งหมดนะครับ ที่ทางร้านทูนเซอร์วิสจะแถมให้สำหรับเครื่องราคา 36,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line เข้ามาได้นะครับ 0657474533 เครื่องพร้อมส่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามทาง Facebook ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ